นี่ค่ะ อู้ นี่ค่ะคุณเชียนโช โชโชโช อู้ ปลานิล นี่ค่ะปลา
យកគ្រោះ
ปลาบ้านสวน โอ้ my god เยอะมากเลย อู้ดี ใหญ่เยอะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ให้คุณเชียนหว่านแหให้ค่ะ ปลาดุกเต็มเลยค่ะ เพราะว่าเราจับไม่ได้ต้องใช้แหหว่านเอา นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์สวยงามค่ะนี่ บ้านสวนทรงรักค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบ ธันวาคมสองห้าหกสามนะคะ นี่ค่ะ อากาศดีมากเลย วันนี้ประมาณสิบห้าองศาค่ะ ที่บ้านสวน คุณหมอน้ำค่ะ Hello don't see you bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีไม่เห็นไม่เห็น สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังพรวนดินให้คุณภรรยาปลูกผัก นี่ค่ะ บ้านสวนหลังน้อยค่ะ กระท่อมน้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมว่าได้ปลาแค่ไหน เพราะว่าปลาที่นี่มันฉลาดมากเลย เขาจะหนี เร็วมาก ได้ไหมคุณเชียน อ๋อ โอเคค่ะ โอ้ โอเค นี่ค่ะ ปลาดุก ไหนโชว์หน่อยสิคะ ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่เหมือนกันนี่ค่ะ โอ้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ตุ๊บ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  นี่ค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ไหนโชว์หน่อยสิคะคุณเชียน นี่ค่ะ ว้าว เต็มเลยค่ะ โอ้ยสีสวยมากเลยปลานิล สีเหลืองอร่ามเลยโอ้ยปลาธรรมชาติของเรา สุดยอดค่ะนี่ได้เยอะแล้วค่ะ ว้าว นี่ค่ะ ฝีมือคุณเชียนสุดยอดเก่งๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ คุณสามี วันนี้นัดเพื่อนๆ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นัดเพื่อนเพื่อนรักมาทานข้าวด้วยกันค่ะนี่ค่ะ บาร์บีคิวค่ะ บ้านสวนทรงรักค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะมนโม อ่าโอเค ธันวาคมสองห้าหกสามนี่ค่ะ คุณสามีก็ กำลังจะย่างบาร์บีคิวแล้วค่ะนี่ค่ะ เตาน่ารักที่สุดเลยค่ะ เตาเล็กๆของเราเนี่ยเตาน้อยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะปลาดุกจากบ้านสวนเรา ใช่ค่ะ โอเคนี่ค่ะอืมชาเดี๋ยวพาชมฝีมือคุณสามีย่างบาร์บีคิวนะคะ yes สวยมาก สวยงามเก่งมากๆค่ะ อืมวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะนี่ น้องสาวคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีครับ
อร่อยมาก
<laughs> สุดหล่อ อร่อยมากๆค่ะ and good เผ็ดเผ็ดใช่ไหม And good day today. Wow, wind ใช่ไหมคะมอนามู ใช่ไหมคะ อากาศดีเนาะ โอเคค่ะ
ไม่หนาวไม่ร้อน
อือหือ เดี๋ยวย่างเสร็จแล้วให้ชมต่อเนื่องนะคะ โอเคค่ะ